เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็น Toyota ครับ Toyota Altis ปี สิบ นะปี สองพันสิบ เครื่องเกียร์ดี สียังสวยครับ มีสเกิร์ตล่างรอบคันครับ พร้อมสปอยเลอร์หลังให้ด้วย ชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียว สีสันสวย เกียร์ออโต้ครับ แอร์เย็น ติดฟิล์มให้เรียบร้อย เย็นฉ่ำสบายแน่นอน ใช้ สอง ระบบนะครับ ใช้ แอล พี จี และน้ำมันครับ ใช้ดีทั้ง สอง ระบบ ประหยัดครับ ไม่ต้องกลัวเปลือง ไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง ราคาสุดคุ้ม หกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง ขับเที่ยวได้เลยครับ ภายในตัดลายไม้สวยหรู เบาะหนังครับ เบาะหนังดำด้ายแดงสวยๆครับ ไม่ขาด ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยครับ สวัสดีครับ